안녕하세요นะครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีในคลิปนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีเนาะที่ลุงจะมาตามหานะครับผมจี้เก่าๆที่ถูกปลุกสุดโหดนะครับผมซึ่งเมื่อวานลุงได้ทำการสุ่มลูกอมดาวไปแล้ว 10,000 ลูกอมดาวเนาะแล้วเผอิญว่าลุงได้คำ S มานะครับผม1คำ อันเนี้ยลุงปิดอีเวนต์แน่นอนแล้วล่ะเพราะว่าข้างล่างลุงก็สามารถเลือกอะไรก็ได้ที่ลุงต้องการนะครับผมแต่ที่ลุงต้องการที่สุดในอีเวนต์นี้ก็คือไพ่ทาโร่หมีที่ถูกปลุกเนาะแต่ลุงต้องใช้คำ S ถึง2คำด้วยกัน อ่ะวันเนี้ยเรามาลุ้นกันว่าลุงจะเปิดของฟรีได้คำ S อีกคำหรือเปล่าถ้าไม่ได้ยังไงลูกอมดาวก็ยังมีอยู่นะครับผมแล้วอีเวนต์นี้หมดในวันที่ 16 เนาะลุงสามารถเปิดลูกอมดาวได้อีก 2 วันนะครับผมคือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เนาะเพราะว่าลุงมี 20,000 ลูกอมดาวโอเค ดังนั้นนะครับผมถ้าไม่ได้ไพ่หมีทาโร่ที่ถูกปลุก ลุงก็ไม่เลิก แต่หยุดคลิปไว้ก่อนนะครับผม <laughs> มาเอาละเอาเป็นว่าเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าลุงขออนุญาตกดรับจี้ทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าขี้เกียจเลื่อนไปรับทีละอันเนาะ ไป ก็เร็วๆก็แล้วกัน ตอนนี้ได้เปิดของดอง 35 กล่องครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะไปดูอะไรกันดีเราจะไปดู S ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง โอเคมีรองเท้า ก็ดีเนาะรองเท้าเราจะได้เอามาอัพนะครับผมให้ ครบ10 ครั้งแล้วก็ได้รองเท้ามา แต่ก็ต้องเอาไปทำที่ถูกปลุกเองอยู่ดีเนี่ยปะโถเอ้ยคำ S โอ้ยคำ A บวกมา1แต่เราต้องใช้4นะครับผม โอ้โหอย่างยาก ยังไงดีล่ะ อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม ไหนขออนุญาตลองไปขายก่อนนะครับผมแล้วลองกดรับอีกทีนึงอ๋อไม่ได้แล้วเพราะว่าอ๋อไม่ใช่ผิด หู ไม่เต็มแสดงว่าของดองของเราหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เศร้าใจจังเลยครับ อ่ะแต่ไม่เป็นไรเรายังมีลูกอมดาวอยู่ เดี๋ยวขอจัดลูกอมดาวอีกสักหนึ่งครั้ง มา โอ้ เดี๋ยวนะ เสียงรถดังไปไหนเนี่ย โอเคมีไหม โอเคคำ A บวกมาครับผม แล้วก็ ไม่มาคำ S ที่เขาว่าบอกว่าหายากหาเย็น หายากจริงๆด้วย ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เขามีลดราคานะครับผม500เพชร แล้วก็ควรเนาะ เราก็ควรนะครับผมแล้ว500เพชรอันนี้กับ500เพชรนี้แตกต่างกันยังไง อันนี้1,000เพชรเหรอ เอ๊ะ มันไม่เหมือนกันนะแพลตินัมอ๋อเอานี้ดีกว่า <laughs> อันนั้นอย่าเลยเนาะอ๋ออันนั้นเหมือนจะเป็นของ หมดโลก คิดว่านะเดานะครับผม โอเคไม่ออก เอ้ยออกแล้วทำไมมันง่ายดายขนาดนี้เนี่ยอย่ากดลงเลยนะ <laughs> ลุงหวังไว้เยอะกับอีเวนต์เนี้ยใช่ โอเคน่าจะแลกได้แล้วมั้งยังเหรอ โอ้ยขาดคำ A บวกอีกหนึ่งอัน แสดงว่าคำ A บวกหายากมากแน่ๆเลยครับผมเราจะเอาคำ A มาแลกคำ A บวกได้ไหมไม่ได้นะครับผมได้คำ A เหมือนเดิม ปะโถ โอ้ยเราจะหาจากไหนได้อีกเนี่ย อุ้ยคำหาย <laughs> เดี๋ยว กดปุ๊บก็หายไปเลยแบบนี้เหรอ เอ้ามันไม่เป็นอีเวนต์สะสมเหรอ โหระวังกันด้วยนะครับผมถ้ากดรับคำมาคำมันจะหายนะในเนี้ย มันก็บอกอยู่เนาะว่าคำมันจะหายแต่ลุงคิดว่าข้างหน้านี้มันจะเป็นอีเวนต์สะสม อ้าวอย่างนี้ลุงก็ต้องหาคำ A อีก4คำคำ A บวกอีก1คำลุงคิดว่าลุงจะไม่น่าใช้เพชรสุ่มนะครับผมเพราะว่าเพชรลุงก็เหลือแค่นี้เนาะแล้วตัวละครใหม่ก็ใกล้มาแล้วในวันศุกร์นะครับผมลุงก็น่าจะต้องเอาลูกอมดาวไปสุ่มวันพรุ่งนี้ โอเค เราต้องทำทุกอย่างให้ประหยัดที่สุดนะครับผมพูดถึงตัวละครใหม่เนาะตัวละครใหม่ตัวละครทดลองนะครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพียงแค่เรานั้นเล่นเกมให้ชนะนะครับผมครบ5ครั้งก็จะได้ตัวน้องมาเนาะความสามารถของน้องคร่าวๆนะครับผมจากที่ลุงแปลเท่าที่มีตรงนี้นะเมื่อ ถึงพื้นที่ของฉันนะครับผมเราจะ ย้าย เหมือนจะย้ายไปยังจุดสังเกตก็คือย้ายไปยังแลนด์มาร์คแล้วศัตรูก็จะไปแลนด์มาร์คนั้นด้วย แล้วก็จะบวกเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่แสดงผล แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ลืม ความสามารถคล้ายๆกับ ฮันแชร์ไม่ใช่ฮันแชร์ ความสามารถคล้ายๆกับอาชานะครับผมแต่ไม่มี ตกเมืองตรงนั้นแล้วก็ยกเว้นข้ามผ่านทางมั้ง และอีกความสามารถหนึ่งนะครับผมเมื่อเริ่มต้น turn เราจะ warp ไปที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ ก็น่าจะเป็น warp ไปยังตัวศัตรูมั้งแล้วย้ายศัตรูไปยัง landmark นะครับผมแล้วเราก็ย้ายไปตามเงี้ย ประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าใครลองเล่นแล้วนะครับผมสามารถคอมเมนต์ความสามารถจริงๆของน้องได้ใต้คลิปเลยเนาะเดี๋ยวลุงจะไปทำการเล่นให้ครบ 5 ครั้ง และลุงก็จะเอาตัวน้องมารีวิวให้รับชมนะครับผมในคลิปตัวละครทดลองตัวใหม่อะไรเอ่ยเนาะซึ่งตัวเนี้ยน่าจะเข้ามาในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่ 16 นะครับผมอีเวนต์จี้หมดวันที่ 16 พอดีเนาะลุงคิดว่าลุงน่าจะหาการ์ดของลุงทันแหละ นะอวยพรลุงด้วยนะครับผมสาธุ โอเคสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันหวังว่าจะเป็นคลิปรีวิวไพ่ทาโร่หมีที่ถูกปลุกก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมลาไปก่อน อย่าลืมเล่นเกมให้ชนะครบ 5 ครั้งแล้วก็เอาตัวละครทดลองมานะครับผมอย่างน้อยมันก็ได้ฟรีเนาะ เย้ see ya จุ๊บจุ๊บ